เมื่อมันยัง ไม่ได้เป็นพุทธะ ต้นสนเท่า ก็ยังจะ อืดอาดฝัน เอื่อยเอื่อยไป ได้สนุก ทุกคืนวัน พอเหมาะครัน เป็นพุทธได้ ในพริบตา มนุษย์เราเบาความ ยามสบาย ก็ไม่ใฝ่ฝึกธรรม ตามวาสนา จนแก่เฒ่า เข้าเขตของ มรณา ก็ภาวะ ผวังวาย ตายเปล่าเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัด พัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และ ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แรมสองค่ำ เดือนสี่ กิจวันนี้ก็มี งานเทศ ที่วัดลานแซะ เป็นงานศพของคุณพ่อเพื่อมนุ้ยเล็ก คุณพ่อเพื่อมนุ้ยเล็กนี่อายุท่าน เยอะ แปดสิบเก้า ปี ท่าน อยู่ที่บ้านศาลาต้นรักหมู่หนึ่งตำบลนาขยาด นะอำเภอ ควนขนุน เมื่อวันก่อน หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านก็ได้นิมนต์ ให้มา เทศน์ที่วัดลานแซะในวันนี้ ก็ ในวันนั้นนี่ คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ได้ไป ช่วยงาน สำนักพุทธ ในการกรอกข้อมูลฐานข้อมูลของพระสงฆ์ แล้วก็ตอนประมาณ สี่โมงเย็นได้ยินเสียงระฆัง เป้ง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  <laughs> เลยถามหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอว่าอ้อ ทำวัดเร็วนะครับทีนี้ นี่ตีเซ่ทำวัดเย็นแล้ว ท่านบอกว่าไม่ใช่เสียงระฆังทำวัด เสียงพระไปสวดอภิธรรมศพ อ๋อ <laughs> นั่นคือเสียง พูดถึงงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก่อน การเก็บ ข้อมูลพระภิกษุ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเก็บมาแล้วครั้งหนึ่งที่วัดบ้านสวนควนขนุน แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จ เพราะว่ายังมีข้อมูล บางรูปบางท่านยังไม่ครบสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย หรือประวัติบาง เรื่องบางราวเกี่ยวกับข้อมูลนั่นแหละ แต่ว่า ในขณะนี้นี่ ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ถามว่าทำไมยังไม่ครบอยู่ ก็ มีบางรูปที่ท่านไม่ได้อยู่วัด แต่ว่าสังกัดนี่อยู่ที่วัด วัดเดิม เพียงแต่ว่าตัว ตัวของท่านนั้นจาริกหรือไปอยู่ที่อื่นนาน แล้วก็ติดต่อไม่ได้ บางรูปก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ หรือบางท่านก็ ข้อมูล บางอย่างสูญหาย ก็เลยยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นธรรมดา งานแต่ละอย่าง ถ้าให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ มันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ถือว่าทุกท่าน ญาติโยม สำนักงานพระพุทธศาสนาและก็พระคุณเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทีนี้ถ้าพูดถึงประวัติของบุคคลนี่ ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ ที่มีความสำคัญ คนทุกคนนั้นมีความสำคัญ อยู่ที่ว่าจะสำคัญในแง่ไหน แต่ละคน โลกจึงจำเป็นต้องบันทึกประวัติบุคคลเอาไว้ ทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ คนไม่ดีนี่ก็ต้องบันทึกเอาไว้อาชญากรสำคัญ เพื่อที่ว่าจะดู ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่บุคคลนั้นทำความผิดอะไรให้เกิดความเสียหายขึ้นมา และคนรุ่นหลังจะไม่เอาเยี่ยงอย่าง หรือว่าทำแล้วจะมีผลเสียอย่างไร ส่วนคนดี สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการบันทึก ประวัติเอาไว้ เดี๋ยวเพราะว่าคนดีนั้นเป็นแบบอย่างของผู้อื่น ในการอนาคตข้างหน้า ในสิ่งดีๆคนดีคนสำคัญมีอิทธิพลต่อสังคม จะทำให้ประเทศชาติพัฒนาเจริญรุ่งเรือง เพราะบุคคลนั้น เป็นคนที่มี บทบาทและก็วิถีชีวิตที่น่าบันทึกเอาไว้ ส่วนบุคคลทั่วๆไป ก็อาจจะมีประวัติที่ เป็นสีสัน <laughs> อาจจะมีความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่ามนุษย์นั้นมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และก็อุปนิสัยใจคอ แต่สำคัญก็คือ การบันทึกนั้น ต้องมีความชัดเจนถูกต้องตรงตามจริง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานอาชีพ หรือว่าผลงาน ชีวประวัติ เช่นบางคนได้รับรางวัลต่างๆได้รับ เกียรติยศเกียรติบัตรต่างๆเช่นนักวิชาการนักดนตรีนักกีฬา นักวิทยาศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์อาจารย์ นักเขียนนักข่าว นักแสดงสถาปนิกนักร้อง บุคคลในแวดวงวงการต่างๆมีมากมาย เนี่ยจึงสำคัญ ในการบันทึก ในส่วนของคณะสงฆ์ก็เป็นการบันทึก เช่น ทำเนียบเจ้าอาวาส ว่าแต่ละยุคสมัย เจ้าอาวาสแต่ละท่านนั้น ท่านทำประโยชน์ให้กับศาสนาอย่างไร ถ้ายุคสมัยก่อนก็เป็นเกจิอาจารย์โดยมาก ยุคปัจจุบันก็จะเป็นพระนักพัฒนา ช่วยเหลือสังคมทำความ เจริญให้เกิดขึ้น กับศาสนิก และก็บุคคลที่มีความทุกข์มาขอความช่วยเหลือ เนี่ยก็บันทึกเอาไว้ ในการทำทำเนียบต่างๆ เอาละท่านผู้ฟัง เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการนี้บอกว่าได้ยินเสียงระฆัง เสียงระฆังกับวัดกับศาสนานั้นมีมานานแล้ว มีมาตั้งแต่สมัยไหนไม่ทราบ แต่ว่าระฆังนั้น เป็นสิ่งที่บอก สัญญาณ เพื่อให้พระภิกษุสามเณรนั้นทำศาสนกิจร่วมกัน ในช่วงเวลาต่างๆเราท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงระฆังมากก็ในช่วงเข้าพรรษา หรือว่าประเพณีวัฒนธรรมวันสำคัญต่างๆก็จะได้ยินเสียงระฆัง แต่ว่า เสียงระฆังนั้นบางคนก็ชอบใจบางคนก็ไม่ชอบใจ เอาใครชอบใจ คนที่ชอบใจก็คนที่ นึกถึงบุญกุศล เนี่ยอาตมาเคยได้รับการชื่นชมในสมัยก่อนนี้ใช้การตีระฆัง ในช่วงเข้าพรรษา อยู่ที่ไหนก็ได้รับหน้าที่ตีระฆังเรื่อยมา คนที่ชื่นชมว่าโอ้ดีจังได้ยินเสียงระฆัง ว่าได้นึกถึง ว่าปลาทำวัดสวดมนต์แล้วลาว เมื่อวันนี้วันสำคัญทางศาสนา เขาจะบอกมาอย่างนั้น แต่คนที่ไม่ชอบก็บอกโอ้ดังนักกู้อีรับอีนอน <laughs> เคยได้ยินคนบ่นอย่างนั้นเหมือนกัน บ่นนักกู้ระฆัง ว่าจะเจ้าว่างรุงเอาแล้วเรา <laughs> แต่ว่าคนที่ชอบ คนที่จิตใจเป็นบุญนั้นมีมากกว่า คนบาปคนบุญมีมากกว่าคนบาป ส่วนสัตว์ประเภทหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเสียงระฆัง ญาติโยมรู้ไหมสัตว์อะไร ก็คือสุนัขหรือว่าหมา พอได้ยินเสียงระฆังมันจะก็หอน วู้ ถามว่าทำไมจึงหอนถ้าหลักการทางวิทยาศาสตร์ ก็คือเสียงระฆังนั้นเข้าไปที่ระบบประสาทแก้วหูของสุนัข ทำให้มันเกิดความทรมาน เดี๋ยวนี้ คนที่เขา คิดอุปกรณ์ไล่สุนัขนี่เขาใช้ตัวนี้แหละสัญญาณรบกวนประสาท แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังด้วยนะกดแป๊กแป๊กเป็นคลื่นสัญญาณ <laughs> เคยเห็นที่เขาสาธิตให้ดูนะ สุนัขอยู่ตรงไหนนี่วิ่งหนีหมด เพราะทำลายระบบประสาท ไม่ถึงกับทำลายให้บาดเจ็บหรือว่าพิการ แต่ว่าเป็นการรบกวนประสาทของมัน ก็มี บางบริษัทคิดค้น ไอ้ตัวเนี้ย คลื่นเสียงเนี่ย ในการไล่แมลงสาบบ้างไล่หนูบ้าง ไล่ยุงบ้าง ไล่สุนัขบ้างไล่นกบ้าง เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่พูดถึงระฆังนี่มองในแง่ดี นะ หรือเคยยกตัวอย่างว่า คนที่มีเสียงดีนี่เพราะอานิสงส์ของการถวายระฆัง เมื่อก่อนอาตมาเคยบอกบุญสร้างระฆัง ที่รอบเจดีย์วัดบ้านสวนร้อยแปดลูก เหลือเชื่อเลย เพียงเวลาไม่กี่วันนี้คนจองทำบุญหมด จริงๆลูกละ สองพัน บาทนะ แต่ในยุคนั้นสมัยนั้นที่สร้างเนี่ย ก็บอกว่าอยากจะช่วยญาติโยมสักครึ่งหนึ่ง ใครสนใจทำบุญลูกละ หนึ่งพัน ก็มีคนจองจนหมด เนี่ยเพราะหวังได้อานิสงส์ บอกว่าชื่อเสียงหรือน้ำเสียงนี่ ไพเราะน่าฟังเกียรติยศเลื่องลือไปไกล ชาวพุทธเขาเชื่อกันมาอย่างนั้น แต่ในความหมาย ที่มีเหตุผลในทางพระพุทธศาสนาก็คือคำว่าระฆังนี่ บาลีก็คือกันดากันดิ นะ ความหมายก็คือการเคาะ <laughs> การเคาะเสียงให้เกิด คลื่น นะ ในจิตของมนุษย์เนี่ยเมื่อมีคลื่นไปกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดความปรุงแต่ง อย่างที่กล่าวแล้ว ดังเกินไปก็ไม่ดีนะ เนี่ยถ้าเบาเกินไปก็ไม่ได้ยิน นะ เสียงบางอย่างพอได้ยินแล้วเกิดความสุข เสียงบางอย่างได้ยินแล้วเกิดความทุกข์ ท่านผู้ฟังสังเกตไหมว่าอุปกรณ์เครื่องดนตรีไทย หรือว่าดนตรีต่างประเทศก็ตาม มันจะให้ความรู้สึก ที่แตกต่างกันแต่โดยมากจะให้ความรู้สึกเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองเสียงฆ้องเสียงแตรเสียง กีตาร์เสียง ไวโอลิน เสียงฉิ่งเสียงฉาบเสียงปี่เสียงขลุ่ย ทุกอย่างนะ มันให้ความรู้สึก ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลนั้นมีสัญญาเอาไว้อย่างไร และสัญญาที่ว่านี้มันสามารถข้ามภพข้ามชาติได้นะ อย่างเช่นที่ก็บอกว่า คนหรือสัตว์ บางชีวิตเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงพระสวดมนต์นี่ก็ชอบ นะสัตว์บางตัวนี่พอได้ยินเสียงพระสวดมนต์มันจะมาอยู่ใกล้ๆเด็กบางคนพอได้ยินเสียงพระสวดมนต์นี่ก็จะยิ้ม เนี่ยเพราะ สัญญาที่มันข้ามภพข้ามชาติได้ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของระฆังนั้น มีเหตุมีผลที่ดี แม้แต่ในประเทศไทยนี่ก็จะมี การบันทึกเอาไว้ ในยุคสมัยของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่ ได้ทรงอธิบายว่าคนไทย บางส่วนก็เข้าใจว่าการตีระฆังนี้ได้บุญอย่างเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วนี่ เสียงระฆังก็เป็นการประกาศบุญ นะ เพราะว่า เสียงระฆังนี้มันดังไปไกล เทวดาก็ได้ยิน มนุษย์ก็ได้ยิน หรือบางคนบอกว่าการทำความดี เช่นการ กวาดขยะที่ลานวัดดังแกรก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 นี่ เสียงการสร้างบุญความดีนี้ดังไกลถึงพรหมโลกว่างั้น เออเปรียบเทียบไว้น่าคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เสียงระฆังก็คือเป็น ความ การปฏิบัติดีของคนไทยคนพุทธที่ทำมานานแล้ว นะ อ้าวทีนี้ที่บอกว่าระฆังนั้นมีลักษณะอย่างไรหรือเสียงที่บอกนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นหัวรุ่ง ก็โดยมากเป็นเสียงสัญญาณให้พระสงฆ์องค์เจ้านั้นตื่นขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์ นะ หรือว่า ตอน สิบเอ็ดนาฬิกา ก่อนเที่ยง ก็เป็นการบอกสัญญาณว่าทำภัตกิจหรือฉันภัตตาหาร เนี่ยตอนเย็น ก็จะเป็นการทำวัดเย็น หรือบางที่เขาเรียกว่าเป็นการ ย่ำกลองย่ำฆ้องย่ำระฆัง ช่วงเช้าช่วง เย็น ทีนี้เวลาการตีระฆังก็จะมีลักษณะการตีที่แตกต่างกันออกไป มีคำเรียกเขาเรียกว่าเป็นลา สามลา คือตีจาก เบา ถี่ เร็ว เนี่ย เคยแนะนำสามเณรที่วัด เมื่อก่อนนี้เขาตีไม่เป็น ไปถึงก็หวดเต็มที่เลยเป้ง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 โอ้โหบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ การตีที่ถูกต้องนี่ต้อง ต้องเคาะก่อน บางคนใช้คำว่าคลาง คือเบาๆก่อน เคาะเบาๆถี่ขึ้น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  แล้วก็เป้ง จากนั้นก็เว้นระยะ นับในใจ เหมือนเรา ได้ยินเสียงเข็มสั้นของนาฬิกาวินาทีนะ ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเนี่ยกำหนดไว้ในใจ ช่วงระยะจังหวะมันก็จะเท่าเท่ากัน หรือว่าถ้าให้แม่นยำกว่านั้นก็ ดูนาฬิกา ดูเข็มนาฬิกา แล้วเว้นระยะในการเคาะให้เท่าเท่ากัน เรียกว่าลา นะ เนี่ยเป็นอานิสงส์ของการ ตีระฆังท่านผู้ฟัง หรือมีเหตุการณ์ตีระฆังอย่างอื่นด้วย เช่นถ้าเกิดว่ามี เพศภัยไฟไหม้โจรปล้น พระภิกษุมรณภาพ ก็มีการตีระฆัง เรียกว่าประกาศหรือว่า ส่งสัญญาณให้รู้ทั่วกัน หรือการตีระฆังในช่วงของ เหตุการณ์สำคัญ ในทางดาราศาสตร์ เช่นจันทรคราสสุริยคราส บ้านเราเรียกว่าราหูกินจันทร์ราหูอมจันทร์ <laughs> มีการตีระฆัง ช่วยประจันกัน <laughs> แต่ปัจจุบันนี้เริ่มหายหายไปนะ เมื่อก่อนสมัยก่อนมีทุกปี ตีเกราะเคาะไม้ตีปี๊บ <laughs> ตีระฆัง ในส่วนของ กลองก็มีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ปัจจุบันนี้กลอง จะดังอยู่สองช่วง ช่วงออกพรรษาตุ้มตุ้มตอมตอมตุ้มตุ้มตอมตอม นะลากเรือปลา <laughs> แข่งโพน กลอง ทีนี้ที่ดังทั้งปีก็คือกลอง กลองเพลอย่างที่กล่าวแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกากลองเพลดังขึ้น ระวัง เนี่ยทุกอย่างเป็นบุญทั้งนั้น เห็นไหมแม้แต่เสียงระฆังก็เป็นบุญ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ว่าบุคคลไม่มีเงินทองก็สามารถ สร้างบุญกุศลหรือให้ทานกับผู้อื่นได้ เช่น ใบหน้าเป็นทาน มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน วาจาเป็นทาน พูดดีพูด อ่อนหวานสมานสามัคคี พูดคำประโลมใจให้ผู้อื่นมีความเบิกบานใจ จิตเป็นทาน ก็คือคิดดี คิดเป็นสัมมาทิฏฐิมีความจริงใจ ดวงตาเป็นทาน คือแววตาที่มองผู้อื่นนั้นมองด้วยความปรารถนาดีโอบอ้อมอารี กายเป็นทาน มีกำลังแขนกำลังขาก็ช่วยเหลือผู้อื่น เนี่ยเพราะฉะนั้น บุญกุศล สามารถเกิดขึ้นกับเราท่านได้ ในหลายทาง เพราะชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนา พัฒนาให้เกิดบุญกุศล เพื่อต้องการให้เรานั้น อยู่เย็นเป็นสุข อยู่สุขไปถึงไหน จนกว่าเราจะหมดสิ้นกิเลส ในโลกนี้มีบุคคลอยู่ จำพวกเดียว ที่อยู่เย็นเป็นสุขได้ตลอด ก็คืออริยบุคคล เดี๋ยวมีพระอรหันต์เป็นต้นนะที่จิตใจของท่านนั้น ไม่มีความทุกข์แล้ว แต่เราท่านทั้งหลายต่อให้มีความพร้อมในเรื่องของวัตถุต่างๆรอบตัว แต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องของความทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากความแก่ความเจ็บ และมรณภัยคือความตาย จึงควร สร้างสมบุญกุศลไว้ให้มาก บางคนนี่มีทรัพย์สมบัติ แต่ว่าใช้ทรัพย์สมบัตินั้น ให้เกิดประโยชน์ได้ไม่เท่ากัน อันนี้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของแต่ละคน เหมือนที่เคยยกตัวอย่างว่า มีเงินหนึ่งร้อยบาทจะเอาเงินหนึ่งร้อยบาทนั้นไปทำอะไร นะถ้าไปซื้ออาหารกินหรือว่า นำไปใช้จ่าย ในของที่มัน ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ ความสุขมันก็ได้แป๊บเดียว ได้อร่อยแค่มื้อเดียว หรือว่าได้ของที่ชอบใจไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีไม่กี่วัน เดี๋ยวความสุขนั้นมันก็หายไปแล้ว แต่หากเรานำ เงินหรือทรัพย์สินจำนวนนั้น ไปสร้างบุญกุศล ก็จะเกิดความอิ่มเอมจิตใจหรือทางจิตวิญญาณ ไป ตลอด พอนึกถึงทีไรก็สบายใจทุกที นะ แม้ว่ายังไม่ใช่พระอรหันต์ นะ ถามว่าทำไมพระอรหันต์ที่กล่าวไว้ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสุข แม้มีวัตถุน้อย ก็เพราะว่าท่านบรรลุประโยชน์ตนแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพื่อตนอีกต่อไป เนี่ยคนเราถ้าไม่ต้องทำอะไรเพื่อตนแล้วเราก็จะมีเวลา เพื่อทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น แม้แต่การพัฒนาตนก็ไม่ต้องพัฒนาแล้ว แต่บุคคลทั่วไปนั้นยังต้องมีการศึกษายังต้องมีการเรียนรู้ ยังต้องมีการแสวงหา เรียกว่าหา ปัจจัยสี่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อความอยู่รอด แต่พระอรหันต์นั้น จะมีกินก็ได้ไม่มีกินก็ได้ว่าอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะว่าท่านไม่ได้ห่วงว่า ในเนื้อตัวร่างกายนั้นจะเป็นอย่างไร อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ เพราะสละ ตัวตนแล้ว แต่ทีนี้ในส่วนของ เกียรติยศ หรือสิ่งของต่างๆท่านก็ไม่ยินดีในการแสวงหาสะสมแล้วเนี่ย เรียกว่าหมดกิจ ที่จะทำเพื่อตนเอง ก็เลยมีเวลา ทำทั่วผู้อื่น แต่มันยากนะสำหรับคนทั่วไป อยู่ดีๆจะให้เราละทิ้งทุกอย่าง ไม่เอาอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยบารมีมันต้องมีการสั่งสม ที่บอกว่า สั่งสมข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว จึงควรที่จะ เข้าใจว่าความแตกต่างของมนุษย์นั้น มีมากมาย เริ่มด้วย ความสุขขั้นพื้นฐานคือส่วนของเบญจขันธ์นั่นแหละ ทุกคนปรารถนาเบญจขันธ์ที่ดี คนที่มีบุญก็จะมีเบญจขันธ์ที่ดี อโรคยะปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โรคทางกายนี้ดีว่าดีแล้วนะ แต่ถ้าไม่มีไม่มีโรคทางใจนั้นจะดียิ่งกว่า โรคราคะโทสะโมหะ เนี่ยเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐ คนที่มีศีลมีระเบียบวินัย ประพฤติเรียบร้อยทางกายวาจาใจ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับสังคม นั้นก็ดีขึ้นมาอีก คนที่เป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นได้ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต เป็นพุทธานุมัติ ได้ เป็นคนดีเป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่าง ของบุคคลอื่น เป็นคนที่สนใจใฝ่ธรรม ไม่ว่าจากการเรียนรู้ หลักธรรมคำสอนประสบการณ์ดีๆเป็นคนที่มีอาชีพการงานหน้าที่สุจริต เรียกว่ามีธรรมานุวัตรถูกต้อง เป็นคนที่มีอาลีนตา คือขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านไม่เฉยชา เนี่ยลักษณะของคนที่ มีความสมบูรณ์พร้อมแล้วก็เป็นคนลักษณะที่ มีบุญ ถ้าเรามีบุญอย่างนี้เนี่ยเราก็จะห่างไกลจากอบายมุข ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ สุรายาเสพติดของ มึนเมาให้โทษ เพราะว่า ถ้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขเหล่านี้นี่เห็นได้ชัดว่า ขั้นแรกจะได้มาก็ต้องไปซื้อไปหาทรัพย์หมดไป เมื่อเสพแล้วก็จะก่อการทะเลาะวิวาท ทำลายสุขภาพ เสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วบางครั้งก็ ขาดสติ ไม่รู้จักความละอาย ทอนกำลังปัญญา นี่คือโทษของ ยาเสพติด หรือถ้าบางคนก็ชอบแสวงหาความเพลิดเพลินความบันเทิง เที่ยวที่ไหนไปที่นั่น สมัยก่อนว่ารำที่ไหนไปที่นั่น เพียงชื่อว่าไม่รักตัวเองไม่รักตัวตน ไม่รักษาลูกเมียสำหรับคนที่มีครอบครัว ไม่รักษาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เพราะไปกินไปเที่ยวไปเล่นหมด แล้วบางครั้งการเที่ยวกลางค่ำกลางคืนก็เป็น ผู้ต้องสงสัย <laughs> หากบ้านใครนั้นมีของหายของสูญก็บอกอ๋อ เห็นคนนั้นคนนี้ ไปเที่ยวอยู่เมื่อคืน เป็นที่ระแวงสงสัย ทำให้เกิดเขาใส่ร้ายได้ สร้างความเดือดร้อนในภายหลัง อ๋อบางคนก็ อบายมุขในเรื่องของการพนัน เดี๋ยวนี้การพนันนั้นมีมากกว่าสมัยก่อนหลายอย่าง ในสมัยก่อนนั้นมีไม่มากเช่นไพ่ไฮโลโปทัว แต่ปัจจุบันนั้นพนันออนไลน์มีแทบทุกชนิด ไม่ว่าเรื่องของกีฬา เรื่องของเกม อะไรสลงสล็อต <laughs> ที่ติดกันงอมแงมเลย เนี่ยเนี่ยมีโทษ เมื่อชนะก็ก่อเวร จริงๆแล้ว เล่นออนไลน์นั้นมันไม่ก่อเวรกับใครเท่าไหร่ แต่ว่ามันก่อความรู้สึกในจิตใจ <laughs> โอ้หน้ามันจ้อหน้ามันโกงเว้ย ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว พอแพ้ก็เสียดายทรัพย์ อยากจะแก้มืออยากจะเอาใหม่ นะ คิดว่า แม่พลาดไปแล้วต้องเอาใหม่ จน พอกเข้าไปพอกเข้าไป เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ทรัพย์หมดไปเรื่อยๆแต่บุคคลอื่นรู้ก็ก็ไม่เชื่อถือถ้อยคำบางคนก็ชอบเงินยืมเงินยืมตังค์ไปเล่นการพนัน เป็นที่หมิ่นประมาทของ <coughs> คนรู้จักเพื่อนฝูง นี่ก็ไม่รักครอบครัวเหมือนกัน อ๋อประการต่อมา ทางเสื่อมอีกก็คือถ้าคบคนชั่วคบคนไม่ดี คนไม่ดีก็พาไปทำสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นนักเลงพนันนักเลงผู้หญิงนักเลงเหล้า นักเลงหลอกลวงต้มตุ๋นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นักเลงอันธพาลหัวไม้ หาเรื่องใส่ตัว ทางเสื่อม ประการที่หกก็คือถ้าเกียจคร้าน การงานก็ไม่เจริญก้าวหน้า อ้างว่าหนาวนักร้อนนักหิวนักกระหายนัก <laughs> เย็นนัก ยังเช้าอยู่ แล้วไม่ยอมทำการงาน นี่คือลักษณะของอบายมุข เป็น สิ่งที่ขัดขวางทางบุญ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน อดีตก็เป็นอย่างนี้ถ้าไปเกี่ยวข้องก็เกิดโทษ ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้อนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ เราจึงไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขโดยประการทั้งปวง แต่มันศึกษาธรรมบำเพ็ญความดี ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป และความสุขความเจริญ ก็จะมีมาอย่างแน่นอน เมื่อเรามีความสุขมีความเจริญแล้ว เราก็เผื่อแผ่บุญกุศลนี้ ให้กับผู้อื่นต่อไปนะท่านผู้ฟัง เอาละเวลาของรายการก็ มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอท่านหลายนั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดี คิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านคิดดีพูดดีทำดีคบคนดี ไปหรือมาสู่สถานที่ดี พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร เมื่อมันยังไม่ได้เป็นพุทธะ